นี่พามาเบิ่งมัน หาปลาครับมื้อนี้ใกล้บ้านเจ้าของครับ เขตบ้านเกิดผม ห้วยมันน้ำมันลดไหมครับ เลยพากันมาสาปลาครับมาป่า <laughs> เป็นสาน้ำไม่เป็นห้วยวะใช่นี่ เป็นห้วยเด้เนาะ
มันแห้ง
ห้วยน้ำแห้ง
แล้วก็ไปกินเล่น
ครับ มีแต่หมู่เพิ่นมาหานี่แหละครับผม ว่า <laughs> แถวบ้านโพนสิม เขตอำเภอยางตลาดผม ครับ เหลือน้ำไฟขึ้นมาครับ แต่ปลาขาวตัวนี้ไหมส่วนมากเนาะปลาตะเพียนก็มีตัวนี้ หลายเติบ หมดแล้ว ปากทางเฮียบ แถวนี้ครับ ห้วยทางแถวนี้มัน เขต ทาง บ้านโพนสิมครับแถวอำเภอยางตลาดครับ พอดีว่ามันถ้ามีคนอยากเบิ่งนะครับก็เลย ถ่ายให้เบิ่งครับผมแฟนคลับเพิ่นอยากเบิ่ง การทำมาหากินหาผงหาปลาแบบพื้นบ้านอีสานครับ พื้นบ้านอีสานเพิ่นก็อยากเบิ่งคือกันครับ เลยถ่ายให้เบิ่งครับ มัน คนขอมาหลายโพด ส่วนหนึ่งก็ดักด่างครับผม เต็มเลย ป่า ต้องเป็นหนามไผ่หยังๆแน่ครับ ครับ นี่แหละมันจะได้ปลามันก็ห่อขึ้นมาจั่งซี้แหละ เอาไปเบิ่งฝั่งทางพุ่นครับ ปลาครับตะเพียนก็มีครับ ปลาตัวหน่อยเด้อนี่ ผู้ใดบ่มาหาก็สิบ่ได้กินอีหลีตัวนี้ <laughs> คันว่าฉลาดหาบ่ได้กินตัวนี้
พวกใส่นาจนน้ำเบิดคนแล้วยังได้กินมัน
ครับ ติดข้างทางครับ ทางไปปากทางฮี่บ้านผมห่างอยู่แค่กิโล หนึ่งกว่าๆครับ ระยะทางครับบ่ไกลนี่มันอยู่ใกล้บ้านโพนสิมครับ เขตอำเภอยางตลาดนี่ครับ นี่บ้านโพนสิมอยู่รอดนี่ครับ มันกำลังใส่เหยื่อกวดอยู่
แล้วก็สวิงเขา ต้องหาสวิงก่อน
กินได้ปะ
กินนี้ได้ไหมทางนั้น
เอาลงเอาลง
เออ
เอาแห่ตัวนี้กลาง
ตัวสวิง
พลิกตีดีๆทางหน้านี่ ตามทางคุณพลิกดีแล้ว อย่าไปวนมันทางนั้นนะ
เอาแห่ตัวนี้กลางเสีย โอ้ปลาขาว ตาปลามันมือบ่
บอกหน่อยเด้อผมว่าเด้อผมว่าที่ จักรู้นะหัวนี่
โอ้ยปลาบ่อนครับ
ปลาที่มันเลือดอ่ะ
เพิ่นน่ะบ่อนดึบดับดึบดับอยู่ครับผม ส่วนมากปลาขาวหลายโพดครับปลาตะเพียนครับผม
พดหัวแห่ลงนั่นแดงมานี่ พดแห่ลงนั่งงมเลย
นี่ก็บ่รู้จักว่าเพิ่นสิเปล่งน้ำออกบ่รู้ แต่ว่าคาดว่าสิแห้งเองล่ะ น้ำมันข้นแล้วน้ำห้วย
เอาพดแห่ลงไหม
ตัวนั้นติ
พดลงเลยเอามัน
ปล่อยไว้ใบนะ
นั่งพดเอา นั่งลงข้างนอกเลย โอเคนั่น ผมไม่ได้กิน ข้าวเกรียบ
มันใส่วิ่งงมเอาแท้ๆมันก็ได้ครับผมนะ โอ้ซื่อปลามันมุดขี้ดินครับผม
ผมมุดกินเนาะ
เพิ่นก็เอามืองมเอาครับเพิ่นก็ได้ครับผมครับอยู่ในหวิงเพิ่นพุ่น
มายังเนี่ย
โอ้ยว่าจะไปนั่นเฮ้ยว่าจะไปขอนแก่นนั่นแหละ
ที่
ครับ
ว่ามันมาตึกแห่
ว่า คันงมดีๆตั้งใจงมนี่ก็สิได้เครื่องกระซ้ำกะละมังพุ่นล่ะครับผม
โอ้
พุ่นน่ะโอ้ตัวใหญ่เลยว่าบัดนี้พุ่นน่ะโอ้ได้ตัวใหญ่เลยเด้อนะ
เรื่องมันมาแต่ใส่ มันมาแต่ใส่
ปลามุดขี้ดินมุดตมโอ้ยหลายโพดครับ ถ้าที่จริงว่าผู้ใดอยากกินมันงมได้อยู่หรอกนี่ แต่ผมบ่อยากลงผมย้านเปื้อนขี้ตมซื่อ <laughs> สิปล่อยเพิ่นงมเอาโลด ครับผม ผมก็ขายนำตลาดทะเลก็บ่อึดบ่อยากดอกครับก็ซื้อกินเอาก็ได้อยู่แต่เราก็บ่มีอุปกรณ์ดอก งมนำเพิ่นบ่ได้ครับบ่มีกะละมัง แต่สะออนเพิ่นอยู่ครับเพิ่นได้ หลายอยู่
เห็นแล้วเดี๋ยวนี้ หมนป้าทั่วๆหนีแล้วอย่าเอายาสูบมาเกิดกูนะ
ประวัติเป็นวัดผู้ผม
มันเลย
สูบยิ้มส่วนอย่างมา
แต่ก็ผมบ่กิน
ถึงจะไปเรื่อย
คือบุกกอยปลาขาว ปลาขาวนานี่กัดหัว
ก็อยู่คนนี้อยู่วันไหนเนาะ รุ่นนี้
โอ้ปลาขาวอ่ะปลาขาวเคลื่อนนี่นี่เนาะ ตู
เอาตะลุงตาบ้าน ขาวเรื่องไม่หัว
เออนี่จะปลาขาวอ่ะนี่นะ ตั้งเรียกถึงนั่น อยู่เป็นของได้ไงเนาะ
ว่าสาวอยู่ข้างนอก
ยอนะพอไปเอา เอาข้างนอกของบัว ปลาขาว
ปลาขาวส่วนหลายครับผม มีแต่ปลาขาวครับส่วนมาก
เอียงตอนเลยที่
แต่ว่าคันผมไปงมมันก็สิได้อยู่ดอกครับ ผมบ่อยากลงไปงมซื่อย้านเปื้อนขี้ตมบ่มีอั่นอุปกรณ์ครับ ที่สิงม ก็เลย
ถ่ายคลิปบ่
ครับผม เลยให้เพิ่นงมละ
เนี่ยปลาขาวเว้ย
บุแดงมาพยาวะ บุแดงลงมาชุ่มกิน
เดี๋ยวเหยียบเห
บัดทอน มันยุบแล้วบัดทอน
พี่พ่อ
มันเสียบเลย
มันแสบ
ปล่อยให้เป็นลูก
แต่ว่าหาได้นอนเบื้องขึ้น
เบิ้งสวนแหละคือนะ
โอ้ยมันจะปลาขาวกัน
เอาผามาคังไว้แบบเบิ้งกูเนี่ย เอาปลาพวกกูมีที่อยู่ที่เลย
บ่
แซ่บเนี่ยมันสวยดีเนาะ เอาหัว
ปลาคอจังบ่ค่อยได้นะครับ <laughs> ได้แต่ปลาขาวส่วนมากครับผม ท่านผู้ชมครับ
เอาไร
คันได้ปลาคอนี่มันโอ้ยสุดยอดขนาด ว่า แต่ว่าก็ดีดอกว่าครับผม ได้ปลาขาวก็ดี
จะลูกแม่เดียวไหมครับ พูดละ
มีแต่เดียวครับมีแต่ปลาขาวเลยครับส่วนมากเต็มกะละมังเอาของไป
ฮะ ขวดนึง
ดูแล้ว
ต่อเขา
ซุ่มปลาดงปลารดคือสิบ่ค่อยมีเนาะพ่อใหญ่
บ่ ไม่นี่
ครับ
ต้มรส
น้ำมันขอนมาจากมือแล้วล่ะนี่
โอ้
อ๋อเพิ่นสูบออกอยู่ครับผม
โอ้นี่เลย
ให้ว่ามันสิแห้งมาเอง
ดูไป
อยู่ในแห
เพิ่นสูบออกครับผมสูบน้ำออกอยู่
ครับ
น้ำใส่หน้า
สูบน้ำใส่นาว่าซั่นเพิ่นว่าครับ ท่านผู้ชมครับสูบน้ำออกจากใส่นาว่าซั่นสูบน้ำไปใส่นาว่าซั่นเพิ่นว่า
น้ำมันเลยนะ
ครับ
ตัวผ้า
ครับ
ตัวผ้า
นอกคิดพอ
บ่มีวะ
ฮ้อนฮ้อน ไปพุ่น
ก็มาจ้ะ
โอ้ นี่เหรอ โอ้ยเขาเห็นเลยเขาเห็นมีคนลูก
เดี๋ยวเราเอาคลิปมาไทยเอา คลิปเลยนะ
เดี๋ยวเพิ่นได้ก็ปลาคอติครับพี่
ปอ
ป๊อดกันงุ่มได้ครับปลาคอปะโธ่
อย่าบังเพิ่นเว้ย
พุ่น ใกล้ๆนะพี่ป๊อดโธ่พุ่นน่ะโอ้ใหญ่เด้พุ่นน่ะบ่ไง โอ้ยมันธรรมดาแล้ว
โลดอันซีโร่ เอาเสื้อหง
จักโลละนี่เสื้อไฟ
พอโลดอก8 ขีดนี่ละ
โอ้หรือว่าประมาณ8 ขีด
ตัดนำเอาตัวเข้าแล้วนะ
อ้าโธ่
ขีดบืนโลนี่ละบืนโล
ไปแปะโลนึงครับ8 ขีด 9 ขีดแล้วมันว่าความน้ำหนัก
มือบ่ จับปลาในน้ำได้เก่งปานนั้นเด้อ
อันนี้จะขีด <laughs> นี่ไม่ใช่
ลาบลูกหน้าดิ
ปลาดุกหน้าด้วยนะครับ
ลูกหน้าดิเว้นปลาดุกเลย แต่เว้นปลาดุก แซ่บเนื้อแน่นดี
ครับ
ค่าก็สูง ตลาดเครื่องนึง บาท60ทุ่มนี่130 120
อืม
ไว้ที่นี่น้ำพ่อได้มาจอบกิน ปลาดุกจังนี้เนาะ ปลาดุก มันลงสุก ได้เลย โอ้ยปลาเท่าที่บ่เนี่ย
งานบ้านสว่างอารมณ์ครับ
เอ๊ะ
ครับผม
จักเขาบักตัวบัก เอียกอยู่ตัว
จักอยู่ต้องไอ้ของซุ่มยังจักมันน่ะ
มันไกลน้ำพันเทือบ่ล่ะมวยไกล
อันนี้ครับ
แต่บ่เล่นมวยไกลน้ำพันเทือบ่
บ่ของผมดูกันเพิ่นยี่ลื่นไหม ถือมันปลายางรถดีๆตะกี้ขี่รถสำล้อ ให้เราไปผูกคอตาย
เอ๊ะ
เพิ่นยี่ลื่นไหมบ้านสว่างอารมณ์ไหมปากทางนี้แค่ได้ยินหน่อย
คนตายเราเป็นยังไง
โอ้นั่น โอ้ใจคิดว่าเจ๊งเดี๋ยวเราคิดสั่นนั่นว่าแบบ เราจังได๋ผมก็บ่ฮู้กัน <laughs> ต้องไปผูกคอตายหนี ป้า แม่ผมหนีจากผมกับแม่ผม
โอ้คนนี้
เออ
นั่นคือตัวนี่เลย
ตะนั่งคักแค่ ปอดปลาซิวไหม
เออตัวไปกวยเด้อคน
โอ้ลงบ่ได้เลย
ฮะ
มันบ่อยากเปื้อนแล้วผม
ปล่อยลง
ทำท่าสิลงน้ำมุ้ย เอาเลยเอาสบาย
เอารถไป ไปได้ยายไปต้มปลาลูกกิน ฮะ โคตรแดงแล้วมั้ง
นี่ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมถ่ายให้เบิ่งครับบรรยากาศ แบบพื้นบ้านครับ บรรยากาศ พื้นบ้านอีสานหาปกหาป่าครับน้ำทงไฮทงหน้าครับ น้ำห้วยครับ ลมเย็นสบาย ครับ บรรยากาศ ติดถนนครับ
ก้อนยังไหลกันเลยเนี่ยตุน ปากพุดปากกระยิงไหลกัน ตัวจมอยู่มาตับได้เนาะ